สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวทางของเซียนๆที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะก็สิมีของดาดาพารวยค่ะ เข้าเต็มๆเน้นๆเจาะๆเนาะสำหรับเลขแปดเจ็ดไปกลับให้พร้อมแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเลขเพิ่นบ่หลายหางกับดาดาพารวยเข้าเต็มๆค่ะ แล้วก็ของบ่าวไทบ้าน เข้าที่ตัวรองเด่นเนาะรองเด่นติดเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ เลขออกเบิ้ลอีกแล้วเมื่อว่าอ่าวันที่แล้วก็ออกเบิ้ลสามสามเนาะมีของบ่าวไทบ้านเนาะแล้วก็จะมีของอปอยเปตของอปอยเปตก็เข้าเด่นที่หนึ่งนะคะ จับคู่อาจจะหลุดไปของอปอยเปตของคนยโสค่ะ ตามต่อเนาะของแมวน้อยนำโชคของแมวน้อยนำโชคอะตามต่อเนาะหลุดไป แล้วก็ของนับเงินนะคะ ของนับเงิน เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะสำหรับแนวทางของเซียนใดๆที่ตัวเองชอบเนาะอีผู้ใดมักตามต่อย้ำเตือนทุกครั้งเสมอนะคะ เลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเลขไม่เข้าไม่หลุดถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะมาหามาตามต่อค่ะต่องวดให้มันมานี่เฮงปังๆมีผู้ใดได้ไผมานไปกับของดาดาพารวยบ่ค่ะ เพราะว่าเลขเด่นเพิ่นก็บ่หลุดอ่าหลุดหน่อยนะคะ สังเกตดีๆของดาดาพารวยเด่นหลุดน้อยแทบจะบ่หลุดเลยค่ะ และก็เข้ามาแล้ว เลขสองตัวในเดือนนี้เข้ามาสองเทื่อเนาะเอาแบบเน้นๆแต่ว่าเลขเลขเด่นน่ะยังไม่หลุด ยังบ่หลุดอ่ะเข้าเน้นๆแล้วก็เลขบ่หลายหางค่ะ เพิ่นกลับให้พร้อม แนวทางของดาดาพารวยอ่าในคืนนี้เออในมื้อนี้ตามต่อค่ะ ตามต่อมื้ออื่นสำหรับลาวพัฒนาให้มาต่องวดเนาะกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกเซียนที่ให้มาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของดาดาพารวยอ่าอปอยเปตนับเงิน คนยโสบ่าวไทบ้านเนาะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ของดาดาพารวยนะคะตาต่องวดสำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นห้ากับหกค่ะสองตัวให้ที่ห้าหกหกห้าสี่ห้าห้าสี่ค่ะ เน้นทั้งหมดเนาะค่ะเน้นทั้งสี่หางเนาะไปกลับให้พร้อม เบิ้ลที่ห้าห้าเนาะติดเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้สันเพิ่นว่า เบิ้ลมาต่องวดอีก งวดนี้จะเป็นงวดที่สามแล้วเนาะ สามตัวให้ที่สี่ห้าหก สองตัวให้ที่ ห้าสี่ห้าหกค่ะ ของดาดาพารวย แคปหน้าจอนะคะ เด่นที่ห้ากับหก สองตัวให้ที่ห้าหกหกห้า สี่ห้าห้าสี่เนาะค่ะ สี่ห้าห้าสี่ มาต่อที่ของบ่าวไทบ้านค่ะ ของบ่าวไทบ้านเข้าตัวรองเด่นเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูด เข้าที่เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางที่ให้ มาคือเมื่อคืนเนาะ ออกไปแล้วผลออกหนึ่งหนึ่ง บนออกแปดเจ็ด ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ วันพุธนี้วิ่งรูดเด่นบนล่างของบ่าวไทบ้านให้เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ สองตัวให้ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วกันหนึ่งห้าค่ะ เน้นที่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่เนาะ สำหรับตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวกับสองหางเพิ่นเนาะค่ะ เบิ้ลให้ที่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งค่ะ แนวทางต่องวดของวันพุธที่สิบสองเนาะ ของบ่าวไทบ้านแคปหน้าจอนะคะ มาต่อที่ของอปอยเปต ของอปอยเปตก็ยังเดินดีนะคะ ยังเดินดีอยู่ค่ะ เลขเด่น อ่า เลขเด่นยังเข้าอยู่ สองตัวมาตัวเนาะ ไปต่อและตามไม่ค่ะ แนวทางใน คลิปนี้ของอปอยเปตต่องวดวันพุธนะคะ สายวิ่งสายรูดงวดนี้ให้เด่นที่ศูนย์ตัวเดียว สองตัวให้ที่ศูนย์สี่ อ่า อย่าลืมไปกลับเนาะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เลขกันเพื่อนให้ที่ แปดหก แล้วก็เก้าหก แต่ที่เน้นๆคือศูนย์สี่เนาะ กันที่แปดหกแล้วเก้าหก สามตัวให้ที่หกศูนย์สี่ค่ะ สี่ตัวให้ที่แปดหกศูนย์สี่ แล้วก็เก้าหกศูนย์สี่ค่ะ แนวทางเลขสี่ตัวและเลขสามตัว ของอปอยเปต แคปหน้าจอเนาะ ไปต่อเนาะค่ะ มาต่อที่ของคนยโสนะคะ ของคนยโสหลุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับ อ่า แนวทาง เลขเด่นบ่เข้าเนาะ เลขเด่นก็หลุดสองตัวไม่มา งวดที่ผ่านมา อ่า เลขเด่นยังเดินดีอยู่ของ มีหลุดบ้างแล้วก็เข้าบ้างเนาะ สำหรับแนวทางไปต่อค่ะเหมือนเดิม ครับขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทุกทุกเซียนเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ แนวทางดีๆที่ให้มา ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆพร้อมเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ มาต่อที่ของคนยโสเนาะสำหรับลาวพัฒนาต่องวดสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่แปดกับสี่ค่ะ สองตัวให้ที่แปดสี่ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ สี่ห้าเน้นที่แปดสี่กับสี่ศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่แปดแปดกับสี่สี่ สี่ตัวให้ที่ศูนย์สี่สี่แปด ศูนย์สี่สี่แปดนะคะ แนวทางเลขสี่ตัวของคนยโสธร สองตัวกันเน้นที่แปดสี่กับสี่ศูนย์ค่ะ หน้าจอ มาต่อที่ของแมวน้อยเนาะค่ะ ของแมวน้อยหลังจากที่เข้าไปสามงวดติดสุดยอดสุดหรูมากเลยเนาะ สุดปังค่ะ เพราะว่าสามงวดติดนี่น้อยนักเนาะที่จะ ที่จะทำสถิติน้อยก็ถือว่ายาวเติบเนาะสำหรับสองงวดก็เลย โอ้สามงวด <coughs> เขาสองงวดนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับแมวน้อยเหมือนเดิมค่ะ ที่ให้แนวทางดีๆมาวาง แล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ติดตาม เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นรักเดียวใจเดียวเนาะ ก็เกือบเข้าเหมือนกันนะนี่ ให้สองสองเนาะ เลขเบิ้ลนะ เบิ้ลมาอีหลี <coughs> แต่มาหนึ่งหนึ่งเนาะ แต่มาหนึ่งหนึ่ง แนวทางก็มาเกือบถูกเนาะ ของแมวน้อยนำโชค มีเบิ้ลติดเบิ้ลอีหลี แถมยังเน้นให้อีกเนาะ แต่เสียดายที่ออกหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ แนวทาง ต่องวดค่ะ สำหรับของแมวน้อยนำโชคสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง ให้เด่นที่สามกับสี่ค่ะงวดนี้ เด่นสามกับสี่ สองตัวให้ที่หนึ่งสาม แปดสาม เก้าสาม สองสี่ ห้าสี่ แล้วก็เก้าสี่ค่ะ เน้นที่หนึ่งสาม แปดสาม ห้าสี่ แล้วก็เก้าสี่ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้น สี่หางเนาะ ของแมวน้อยนำโชค เน้นๆเจาะๆ มาต่อที่ของนับเงิน ของนับเงินงวดเมื่อคืนนี้หลุดไปค่ะ เลขเด่นมาเขาเนาะ ไปออกข้างหน้า ไปออกข้างหน้าทางอุบลสามแปดเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับทางอุบลของนับเงินมีไหมเนาะ มีไผมานเฮงไปกับเพิ่นบ่ สามแปดเป็นล่างทางอุบลเนาะ เลขข้างหน้า มาตามต่อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่สี่กับห้าค่ะ สองตัวให้ที่สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สาม ห้าสาม อืม ติดเบิร์นที่ซีซีเนาะ ให้เบิร์นซีซีมาพร้อม อ่า ทั้งหมดนี้เลขห้าหางห้าคู่เนาะ เน้นให้ที่สี่ศูนย์กับห้าศูนย์ค่ะ แนวทางของนับเงิน ตามต่อเนาะ แคปหน้าจอของคุณนับเงินกับลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะบ่ว่าจะเป็นของนับเงินแมวน้อยนำโชค ของคุณยาสูเนาะค่ะ ของอปอยเปตที่ให้มาวางเนาะแล้วก็บ่าวไทบ้าน แล้วก็ดาดาพารวยขอให้ปังๆต่องวดค่ะสำหรับแนวทางดีๆกับทุกๆเซียนที่ให้มา แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบบุญขอบคุณจากใจจริงเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งแนวทาง คอมเมนต์ดีๆให้สวัสดียามเช้ายามดึกเนาะบ่ว่าสิลงคลิปใดไปก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆยาวๆเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนและก็ทางช่องของเรากิ๊กนำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปใดมาใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพเนาะลมเปลี่ยนทิศทางแล้วเริ่มจะหนาวแล้ว เริ่มจะเย็นอ่ะยังไม่ถึงกับว่าหนาว เริ่มอากาศเย็นๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แอดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านทิ้งท้ายเนาะ สวัสดีค่ะ